ฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของแข้ง World Class สี่ ปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นคือระยะเวลาที่ฟุตบอลโลกจะวนกลับมาจัดในแต่ละครั้งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานโดยเฉพาะกับอาชีพนักฟุตบอลที่แสนสั้นบางคนอาจจะมีโอกาสลงเล่นแค่ครั้งเดียวในชีวิตนั่นทำให้มันสำคัญและยิ่งใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของนักเตะหลายๆคนด้วยอายุที่เริ่มโรยราแม้จะไม่มีกฎจำกัดอายุในการลงแข่งแต่นักเตะหลายคนเลือกที่จะหยุดมันเอาไว้เพื่อต้องการเปิดทางให้กับนักเตะหน้าใหม่และต้องการรักษาสภาพไว้ค้าแข่งกับสโมสรในช่วงสุดท้ายของอาชีพวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีใครบ้างที่ฟุตบอลโลกครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาเริ่มกันที่คนแรกครับคริสเตียโนโรนัลโดแม้เจ้าตัวจะออกมาพูดว่าบอลโลกครั้งนี้จะไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเขากับทีมชาติอยากจะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อีกสักครั้งแต่ด้วยสภาพร่างกายเขาอาจจะเลิกเล่นก่อนที่บอลโลก สองพันยี่สิบหก จะมาถึงและที่สำคัญตอนนั้นเจ้าตัวจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วดังนั้นนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในการเป็นแชมป์โลกของกัปตันฝอยทองรายนี้โดยก่อนหน้านี้เขาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว สี่ สมัยและที่กาตาร์จะเป็นสมัยที่ ห้า ของโรนัลโดคนต่อมาครับเมื่อมีโรนัลโดก็ต้องมีเมสซี่จอมทัพฟ้าขาวรายนี้ก็เล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นสมัยที่ ห้า เช่นเดียวกันและเมสซี่ยืนยันเองว่านี่จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขานั่นก็หมายถึงโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกครั้งสุดท้ายเช่นกันแม้จะเพิ่งพาทัพฟ้าขาวคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาได้แต่คงยากที่จะปฏิเสธว่าถ้วยฟุตบอลโลกน่าจะเป็นแชมป์ที่เมสซี่อยากได้ที่สุดโดยเมสซี่เคยเกือบจะได้มาแล้วในปี สองพันสิบสี่ แต่ก็พ่ายกับเยอรมันในนัดชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดายคนที่สามครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นอีกหนึ่งกองหน้าระดับโลกของยุคนี้แต่ด้วยวัยถึง สามสิบสี่ ปีนี่อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขากับโปแลนด์แฟนๆในทีมชาติคงจะคิดถึงเขาเอาซะมากๆเพราะเลวานยิงให้ทีมชาติไปแล้วถึง เจ็ดสิบหก ประตูหาตัวตายตัวแทนได้ยากมากๆทีเดียวนักเตะรายต่อมาครับลูก้าโมดริชอีกหนึ่งโค้ชกองกลางของฟุตบอลยุคนี้และรองแชมป์โลกครั้งที่แล้วคาดว่าเจ้าตัวเตรียมที่จะอำลาทีมชาติหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้โดยวัยที่มากถึง สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วคงฝืนสังขารไปบอลโลกรอบหน้าไม่ไหวแม้ทุกวันนี้ยังวิ่งไล่บอลให้กับเรอัลมาดริดอย่างกับดาวรุ่งพลังมาก็ตามแต่ก็คงหลีกทางให้กับรุ่นน้องในทีมชาติและเก็บแรงไว้เล่นให้กับสโมสรดีกว่าครับสองรายต่อมาครับติดๆกันเลยครับมานูเอลนอยเออร์และโทมัสมูลเลอร์สองกำลังหลักของอินซีเล็กในยุคแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ก็เตรียมที่จะอำลาทีมชาติหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้เช่นกันเหตุผลก็คงเป็นเรื่องของอายุอานามที่รายแรกนั้นมากถึง สามสิบหก ปีส่วนรายหลังก็ปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วครับไม่แน่ก่อนถึงฟุตบอลโลกรอบหน้าพวกเขาอาจจะแขวนสตั๊ดแล้วก็เป็นได้ในความเป็นจริงแล้วยังมีนักเตะเตรียมเล่นบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอีกหลายคนครับเช่นอูโกโยริสเซโกบุสเกตเตียโกซินวาดานิเอลเวสที่หลายคนคิดว่าเลิกเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงเนย์มาร์ที่อาจจะ retire ในครั้งนี้เลยคงเป็นเรื่องน่าเสียดายครับสำหรับแฟนบอลที่จะไม่ได้เห็นพวกเขาลงสนามในเกมฟุตบอลโลกอีกแต่มันก็คือวัฏจักรของฟุตบอลเหมือนที่ครั้งหนึ่งเราเคยเสียใจให้กับซีดานโรนัลโด อาร์ ไนน์ มาดินีและตำนานอีกหลายๆคนที่เลิกเล่นฟุตบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว